สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับกับเกม Cookie Run Oven Break วันนี้เราก็อยู่กับดอกบัวนะครับผมเป็นคุกกี้ที่แต้มดีที่สุดในตอนนี้ แล้วก็part 2นี่เป็นลูกรักประจำช่องเรานะครับนั่นก็คือคุกกี้สมุนไพรผมไปเจอเซตนี้มาจากจัดอันดับ ranking ในเกมนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเซตนี้นี่น่าจะอันดับ 2 ไม่ก็ 3 ด้วยแหละประมาณนี้ใน M Land 4นะครับซึ่งพอผมตอนแรกเลื่อนหาปุ๊บเอ้ยลูกรักเราติดอันดับนี่อ้าวก็ต้องมาทำคลิปอย่างนี้นะครับผมก็เลยมีที่มาที่ไปนะเพราะว่าช่องเราเนี่ยก็จะมีสมุนไพรเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกรักนะของเกมนี้นะอีกเกมหนึ่งนี่ไม่ใช่ลูกรักเลย <laughs> โอเคนะครับสมบัติเนี่ยเราใช้เป็นเจ้าตัวต่างหูนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวดวงดาวแล้วก็เจ้าตัวบัวรดน้ำนะครับผมเส้นนี้เนี่ยผม test ไปแล้ว2ตาตาแรกเล่นปุ๊บได้637ตาที่2เนี่ยเมื่อกี้เล่นได้639นะครับตานี้คือเราเอาเกิน640แน่เพราะว่าถ้าที่ผมลองเล่นดูเนี่ย เส้นนี้สำหรับผมเนี่ยไม่ยากนะครับผมว่าแต้มค่อนข้างนิ่งนะ ผมติดใจเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าชิงถ้วยจริงเนี่ยเวลา random ผมคงใช้เซตนี้เนี่ยแหละนะครับ ขออนุญาตแนะนำร้านสปอนเซอร์ช่องเราร้าน Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อทางร้านได้เลยลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยหรือทางไลน์แอดก็ได้นะครับ คือเซตนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้ผมเล่นใน M Land เนี่ยโอ้โหบางเซตมันแบบว่าแต้มแกว่งอะสำหรับผมอะไรเงี้ยนะครับคือแกว่งนิดนึงแต่เซตนี้เนี่ยเล่นมาเนี่ยสองตาก่อนหน้านี้ผมว่าไม่น่าจะแกว่งมากนะครับแล้วก็เล่นง่ายดี <laughs> ปกติเซตก่อนนี้เป็นนะเป็นดราก้อนเป็นโสมอะไรเงี้ยไอโสมมันวิ่งยาวอาดราก้อนเนี่ยคล้ายๆกับสมุนไพรนะคือวิ่งสั้นเหมือนกันแต่ไอตัวนั้นลูกเล่นมันเยอะไอตัวนี้คือวิ่งแบบเพียวๆเลยไม้สองนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราก็จะตกหลุมแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปรอบนึงเป็น M4 ตอนนั้นผมยังไม่รู้เรื่องตกหลุมนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราตกแต่ยังไม่ใช่ช่วงนี้เดี๋ยวไปตกทีหลังหลังจากนี้นะครับจะมีจุดที่ผมจะไปตกอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเพราะว่าตอนที่ผมได้693เนี่ย639เนี่ยผมไปตกจุดช่วงก่อนถึงเมื่อกี้ช่วงนึงแล้วมันพลาดเยลลี่ไปนิดนึงแล้วผมก็เลยอย่าว่าตานี้ลองเปลี่ยนจุดแต้มเยอะขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับแต่ขอแค่เกิน640แหละนะครับ <laughs> เกินแหละเพราะว่าไอ้ตอนแรกที่ผม test 639เนี่ยมันเกือบ640นะอันนั้นผมตกหลุมไปน่าจะพลาดแต้มไป 2-3 แสนละมั้งช่วงนั้นนะครับผม มาแล้วแต่จุดตกหลุมด้วยบางทีจุดตกหลุมที่ดีก็ทำให้แต้มเราแบบว่าหายไปไม่เยอะนะครับก็จะได้สิ่งอะไรทดแทนมาดีอะไรพวกนั้นนะครับนี่ ซึ่งถ้าใครอยากลองเล่นเซตนี้ตามเนี่ยก็ถ้าคุณไม่มีสมบัติตามนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้นะช่วงนี้ก็จะนิยมเป็นจรวดแครอทจรวดกระดาษสีอะไรพวกนั้นแล้วแต่คุณมีเลยนะครับผมก็จะวนๆประมาณนี้นะ2อันนั้นแล้วก็บวก3อันนี้ก็1ใน5อันนี่แหละนะครับช่วงนี้ถ้าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นแนวทางนี้ถ้าไม่นับแบบว่า M Land 2ที่เป็นเน้นแบบตุ๊กไอ เยลลี่หมีก็อีกแบบหนึ่งอะไรพวกนั้นนะครับผมนี่ผมจะลงช่วงแถวตัวใหญ่นะครับผมเนี่ยมันจะมีจุดเนี่ยจุดตัวใหญ่แถวๆนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมจะเนี่ยลงตรงนี้เลยเพราะว่าถ้าจะดูเนี่ยพวกเยลลี่สำคัญเราเก็บครบหมดไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวพูดแล้วก็มีน้ำแข็งพลาดเหรียญบ้างแต่เหรียญมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะนิดนึง แล้วก็เราก็จะเตรียมใช้ skill สุดท้ายนะครับปึ๊บปึ๊บสัตว์เลี้ยงไป นี่ น้องอะไรนะน้องกบเองก็ลำบากนะครับ เราก็ใช้ skill สุดท้ายนะครับ ก็วิ่งสั้นนะเซตนี้วิ่งสั้นเพราะว่าผลัดแรกเราไม่ต้องชุบไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องพุ่งอะไรเลยด้วย แล้วผลัดสองนี่คือสมุนไพรนี่คือโคตรสั้น <laughs> เพราะว่าจริงๆเซตนี้ในด่านนี้มันจะมีเซตที่ใช้สมบัติไข่อยู่ไอ้ตัวนั้นก็โอ้แต้มเวอร์กว่านี้นะครับแต่นั้นก็จะวิ่งนานกว่านี้นะครับฟึบโอเค จบแล้วไม้แรกนะครับ เป็นลูกรักเราวิ่งมาต่อนี่ใช้กับ skin เนี่ยเราสุ่มไปเยอะผมต้องใช้งานมันเยอะๆหน่อย <laughs> สุ่มไปเยอะเราหมดไปเยอะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปสุ่มของ skin นี้นี่ไปดูได้นะครับ สุ่มเยอะมาก มานี่นะครับ ก็จะเล่นง่ายเพราะว่ามันวิ่งแป๊บเดียวก็ตายแล้วสำหรับเจ้าตัว สมุนไพรของเรานะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ เพราะว่าผมว่าแต้มมันดีเพราะว่าจังหวะนี้ด้วยจังหวะเยลลี่หมีเนี่ยมันค่อนข้างสวยอย่างเมื่อกี้คุณคิดดูเข้าด่านสุดท้ายโอ้โหเยลลี่หมียังเยอะแล้วก็เจ้าตัวนี้มัน skill แบบ พอดีโป๊ะเชะนะครับกองนั้นก็ได้ไปโคตรเยอะนะครับ มันก็เลยค่อนข้าง combo นะครับจริงๆถ้าไป M Land อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับ หรืออาจจะดีกว่าได้แล้วคนยังไม่ได้ลองเพราะว่า ในตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยใน M 1 2 3เนี่ยยังไม่มีคนใช้เซตนี้ติด top 15นะครับ หรืออาจจะมีแต่ไม่น่าจะติด top แบบ top 3พวกนั้นอาจจะไปอยู่ท้ายๆก็ได้ผมก็นั่งดูก็ไม่เจอนะ นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อแบบอาจจะมีการไปประยุกต์ไงนะครับ เพราะว่ามันก็มีบางเซตอย่างมันมีมัทฉะสมุนไพรใน M อะไรว่า M2 หรือ1เนี่ยแหละก็มีอยู่บ้างนะก็รอดูว่าจะมีเจ้าตัวสมุนไพรไปโผล่ในด่านพวกนั้นอีกไหมแต่ตอนนี้คือ M4 นี่แต้มเวอร์จริงก็ต้องเอามาสักหน่อยนะครับ ลูกรักเรานี่เราใกล้จบแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่นะครับสัตว์เลี้ยงออกอีกทีนึงก็จะกระโดดได้เลื่อนมาอีกนะครับปึ๊บปั๊บ แล้วก็อันนี้ก็คือใกล้ตายแล้วนะครับ เราก็จะกระโดดให้มันได้เยลลี่เนี่ยตายพอดีนะครับ ถ้าได้อีกนิดนึงก็ขึ้นมาน่าจะ 3-4 แสนนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ